สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเรื่องเล่าสารดีเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาเสนอยุทธการฉางซานะครับ โดยยุทธการฉางชานะครับ เกิดขึ้นระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 6 ตุลาคมค.ศ. 1939 เป็นความพยายามครั้งแรกของญี่ปุ่น ในการยึดครองฉางชาของประเทศจีน ระหว่างสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่ 2 นะครับ โดยเบื้องหลังของเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ เมื่อสงครามจีนญี่ปุ่นยังคงดำเนินต่อไป หลังจากการสู้รบกันมาเป็นเวลา 2 ปี ในช่วงต้นเดือนกันยายน นายพลญี่ปุ่นชื่อโตจิโซนิชิโอะของกองทัพพลทะเลญี่ปุ่นในจีน และพลโทเซชิโร่ อิตากาคิ ได้วางแผนที่จะยึดครองฉางซา เมืองหลวงของมณฑลหูหนาน กองพลที่ 101 และ 106 ของญี่ปุ่นนะครับ ก็ได้มีการจัดวางกำลังทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำกาญทางตอนเหนือของมณฑลเจียงซี และกองพลที่ 6 กองพลที่ 3 กองพลที่ 13 และ 33 ได้เคลื่อนกำลังพลลงใต้จากมณฑลหูเป่ยมายังมณฑลหูหนาน โดยปัจจัยสำคัญที่เป็นแรงจูงใจ 2 ประการของกองทัพญี่ปุ่น ในการโจมตีครั้งนี้ได้แก่ การลงนามในสนธิสัญญาไม่รุกรานกัน ระหว่างพันธมิตรเยอรมนีและสหภาพโซเวียต ซึ่งเป็นศัตรูของญี่ปุ่น และหลังจากความพ่ายแพ้ของญี่ปุ่นในมองโกเลียใน โดยการโจมตีครั้งใหญ่ในจีนนั้น จะช่วยฟื้นขวัญกำลังใจของกองทัพญี่ปุ่นได้ โดยในเหตุการณ์ครั้งนี้กองทัพญี่ปุ่นมีกองกำลังพลถึง 100,000 นาย ที่กำลังมุ่งหน้ามาบรรจบกันที่ฉางซา โดยยุทธศาสตร์ของจีนคือการตอบโต้แนวของข้าศึกทางตอนเหนือของมณฑลเจียงซี แล้วจึงล้อมแนวที่กำลังเดินทัพมุ่งลงใต้ โดยลำดับเหตุการณ์ยุทธการฉางซานะครับ มีลำดับเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ ฝ่ายญี่ปุ่นเริ่มการโจมตีเมื่อวันที่ 17 กันยายน เมื่อกองทัพที่ประจำอยู่ทางตอนเหนือของมณฑลเจียงซีโจมตีไปทางตะวันตกมุ่งหน้าไปยังมณฑลเหอหนาน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ แนวของญี่ปุ่นขยายออกไปกว้างเกินไปทางตะวันตก และก็ถูกโจมตีโต้โดยกองทัพจีนทางเหนือและทางใต้บีบบังคับให้ต้องถอนกำลังกลับไปทางตะวันออก ต่อมาวันที่ 19 กันยายน ฝ่ายญี่ปุ่นดำเนินการโจมตีจีนตามแม่น้ำซินเจียง โดยตัดสินใจใช้แก๊สพิษ ตามที่นักประวัติศาสตร์ชาวญี่ปุ่นได้กล่าวเอาไว้ว่า อาวุธเคมีได้รับมอบอำนาจจากคำสั่งเฉพาะที่กำหนดโดยจักรพรรดิฮิโรฮิโตะซึ่งถูกส่งผ่านไปยังกองบัญชาการกองทัพจักรวรรดิ การใช้อาวุธเคมีดังกล่าวได้มาจากการทดลองเชลยชาวจีนโดยหน่วย 731 แต่อย่างไรก็ตามกองทัพญี่ปุ่นก็ได้ใช้แก๊สพิษต่อที่ตั้งของทหารจีน ต่อมาวันที่ 23 กันยายน กองทัพญี่ปุ่นสามารถขับไล่ทหารจีนออกไปจากพื้นที่แม่น้ำซินเจียงได้ และกองพลที่ 6 และที่ 13 ข้ามแม่น้ำโดยมีการยิงสนับสนุนจากปืนใหญ่และเคลื่อนพลต่อลงไปทางใต้ตามแม่น้ำมีหลัว การสู้รบอย่างหนักยังคงดำเนินไปต่อหลังวันที่ 23 กันยายน และกองทัพจีนต้องล่าถอยไปทางใต้ เพื่อหลอกล่อให้ฝ่ายญี่ปุ่นติดตามมา ต่อมาวันที่ 29 กันยายน ญี่ปุ่นเข้าถึงชานเมืองฉางซา อย่างไรก็ตาม ฝ่ายญี่ปุ่นไม่สามารถยึดเมืองนี้ได้ เนื่องจากเส้นทางเสบียงถูกตัดขาดโดยกองทัพจีน วันที่ 5 ตุลาคม กองทัพจีนได้ยิงเครื่องบินญี่ปุ่นตกเป็นจำนวนมาก ซึ่งเครื่องบินดังกล่าวได้รับคำสั่งจากยาสุจิโอคามุระ เพื่อเป็นการเปิดทางรุกเข้าสู่ฉางซา และในวันที่ 6 ตุลาคม กองทัพญี่ปุ่นที่ฉางซาได้ถูกกองทัพจีนทำลายลงเป็นอย่างมาก ในขณะส่วนที่เหลืออยู่ล่าถอยไปทางทิศเหนือ ต่อมาวันที่ 10 ตุลาคม กองทัพจีนได้ยึดครองพื้นที่ในมณฑลหูหนาน ทางตอนเหนือของมณฑลหูเป่ย และมณฑลเจียงซีตอนเหนือขึ้นกลับมาได้ โดยฉางซาถือเป็นเมืองหลักเมืองแรกที่ไม่ตกอยู่ในเงื้อมมือของญี่ปุ่น หลังจากการโจมตีของญี่ปุ่น ผู้บัญชาการเสวียเย่ผู้บังคับบัญชาในยุทธการครั้งนี้ และพันธมิตรของเจียงไคเชกได้รับการชื่นชมจากชัยชนะที่ฉางซา การรักษาเมืองฉางซาไว้ทำให้ญี่ปุ่นไม่สามารถขยายอิทธิพลลงไปทางตอนใต้ของจีนได้